โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผมปลาทูจาก boostpress dot com นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามา คือมาดูวิธีการตั้งค่าของตัว LINE OA Notification ตัวนี้นะครับ เอ่อ ตัวตัวปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ปัจจุบันจะมีเอ่อคนถามมาเยอะแล้วก็ค่อนข้างได้รับความนิยม เพราะว่า เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับ เราเคยใช้ตัว LINE Notification นะครับ แล้วก็พอมาถึงเดือนมีนาคมเนี่ย ทาง LINE เนี่ยเขาปิดบริการที่ชื่อว่า LINE Notification แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย ที่ต้องการที่จะทำ Notify เนี่ย ให้หันมาใช้ตัว Messaging เอ พี ไอ นะครับ ซึ่ง Messaging เอ พี ไอ เนี่ย มันจะผูกอยู่กับตัว LINE Official นะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หมายความว่าคนที่มี LINE Official เนี่ย ก็จะสามารถใช้ตัว Notify ตัวนี้ได้ฟรี แต่ว่ามันจะต้องไม่ใช่จะต้องคือมันจำกัดอยู่แค่ สามร้อย message ต่อ หนึ่ง เดือนนะครับสำหรับ Account Free โอเคนะครับ ทีนี้เอ่อพอหลังจากที่ซื้อปลั๊กอินตัว LINE OA Notification ในตัว Messaging เอ พี ไอ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็เอาไปติดตั้งนะครับตามปกติ ถ้าสั่งซื้อไม่ใช่ถ้าหรอก ก็คือถ้าสั่งซื้อจาก boostpress เนี่ยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่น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 ะครับคำสั่งซื้อ หลังจากรายการได้ทำการ approve แล้วเนี่ยก็จะสามารถดาวน์โหลดโค้ดไปได้พอดาวน์โหลดโค้ดไปได้ก็เอาไปติดตั้งนะครับ ก็ตามวิธีของ WordPress แหละนะครับ ทีนี้ ผมเนี่ยติดตั้งไว้ที่ demo dot wordpress dot com นะครับ เพื่อทำ demo ให้ดูนะครับว่าวิธีการตั้งค่าของมันเนี่ยของปลั๊กอินตัวเนี้ยนะครับ ตั้งค่ายังไงนะครับ ก็ติดตั้งแล้วก็ activate นะครับ activate เสร็จแล้วก็คลิกที่การตั้งค่าตัวนี้นะครับ ก็อยู่ข้างใต้ของเขาแหละ ทีเนี้ยมันก็จะต้องป้อนค่าหลายค่ากันเลยทีเดียวนะครับทีเนี้ยไอ้ป้อนไอ้ค่าพวกนี้นะครับ ได้มาจากไหนนะครับอ่าเราก็ไปกันที่ตัว LINE Official เอ่อ Account Manager ของ LINE นะครับ ทีนี้ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อปลั๊กอินไปเนี่ยก็น่าจะมี LINE Official อยู่แล้วนะครับก็อย่างผมเนี่ยก็จะมีอ่าเดี๋ยวผมจะทดลองผูกเข้ากับตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็อันเนี้ยสมมุติว่ามันเป็น LINE Official ของเราที่เราใช้อยู่ปกตินะครับ ก็อ่ะเข้าไปนะครับ เอ่อแล้วก็คลิกที่แชทนะครับ ปกติโดยส่วนใหญ่น่าจะ Open อยู่แล้วมั้งอ่านะครับ ก็ถ้ามันไม่ on ก็คลิก on นะครับ แต่ถ้ามัน on อยู่แล้วเราก็มาดูตัวถัดไปนะครับ ก็คือ Webhook นะครับ Webhook ตัวนี้นะครับเนี่ยต้องทำการ enable นะครับ เราคลิกที่ Messaging เอ พี ไอ Setting ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก enable Messaging เอ พี ไอ นะครับ ทีนี้เนี่ยในช่องนี้เขาก็ให้ select provider นะครับ ซึ่งผมคิดว่าท่านน่าจะยังไม่มีนะครับ ก็ให้เลือกที่ new provider แล้วก็ตั้งชื่อสมัยว่า order notify นะครับ อ่ะ order notify คลิก agree เข้าไปนะครับสองช่องเนี้ยยังเป็น optional เห็นไหม optional optional ก็ยังไม่ต้องใส่อะไรก็คลิกโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคไปอีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราได้ในขั้นตอนนี้มาก็คือ Channel ไอ ดี กับ Channel Secret นะครับคลิกปุ่ม Copy ข้างหลังเขาก็ได้ เราได้มา สอง ตัวแล้วก็คือ Channel ไอ ดี กับ Channel Secret นะครับ ส่วนของ Add เชื่อมติ๊บติ๊บติ๊บตัวนี้นะครับ ก็เอาตัวนี้มา นี่นะ วางแมะเข้าไป ทีนี้นะครับสิ่งที่เรายังจะต้องมีเพิ่มเติมก็คือ Channel Access Token นะครับ Channel Access Token ได้มายังไงอ่าทีเนี้ยก็จะเข้าสู่ความยากนิดหนึ่ง ให้เราคลิกที่ตัวนี้นะครับ Line Developer Console เนี่ยตัวนี้คลิกป้าบเข้าไปนะครับ เขาจะเปิดตัว Line Developer Console ขึ้นมานะครับ ทางด้านฝั่งเนี่ยซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเนี่ยมันจะมีตัวที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับอ่าเราสร้างจำชื่อให้ได้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า Order Notify ถูกไหมคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ในเนี้ยมันจะมี Messaging เอ พี ไอ ขึ้นมาให้หนึ่งกล่องอยู่แล้วนะครับ มันมาตั้งแต่ไหน มันมาตั้งแต่ตอนที่เรา enable ตัวนี้นะครับ เราจะได้ไอ้ตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ อ่า ก็มันมีอยู่แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอคลิกเข้ามาแล้วให้คลิกมาที่แถบ Messaging เอ พี ไอ ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างก่อนนะครับ คลิกที่ปุ่ม issue นี่เราจะได้ตัว Channel Access Token มานะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ เพื่อทำการ Copy แล้วก็เอามาใส่ในนี้นะครับ เราได้ Channel Access Token มานะครับ ลิงก์เพิ่มเพื่อนได้มาจากไหน ให้เรามาที่ Line Official ตัวนี้นะครับ แล้วไปที่ปุ่มที่ Home เนี่ย Home Home แล้วก็มาที่ Add Friend Tool นะครับ มาที่คลิก Get Friend คลิกที่ Create ยู อาร์ แอล ตัวนี้ Copy ยู อาร์ แอล ตัวนี้มานะฮะ ก็วางแมะลงไปนะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยพอหลังจากที่เราป้อน Channel ไอ ดี Channel Secret Access Token เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วทำการบันทึกไปหนึ่งครั้งนะครับทำการบันทึกเข้าไปนะครับ พอทำการบันทึกเสร็จแล้วทีนี้ยังไงต่อนะครับ เอ่อเราจะทำ webhook นะครับ เราก็ให้ Copy ตัวนี้มาก่อนนะครับ Copy มา Control Copy ยู อาร์ แอล นี้นะ เสร็จแล้วก็กลับไปที่ Line ตัว Line Developer เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ เลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะ มันจะมี webhook Setting webhook ยู อาร์ แอล อ่า Edit แล้วก็วางแมะลงไปนะครับ คลิกปุ่ม Update คลิกปุ่ม Verify อ่า มันก็จะ Success นะครับ เราเราเรานี่ด้วยนะ เราเลือกเป็น use webhook ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ use webhook ตัวนี้ ตัว webhook ตัวนี้ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ use webhook นะครับ ติ๊กปึ้งเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ย use webhook นี้เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วยังไงต่อ เอ่อ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเปิดตัวนี้นะครับ นี่ทำการเอ่อให้ notify message เนี่ยหาแอดมินเมื่อมีการ เมื่อมีการเมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บเข้ามานะครับ ทีเนี้ยก็แอดมิน Line ไอ ดี เนี่ยได้มาจากไหนก็ได้มาจากเราจะต้องพิมพ์คำว่า secret ทักเข้าไปที่ตัว Line Messaging เอ พี ไอ ทีนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เปิด Line ขึ้นมานะครับนี่ Line เนี่ยนะครับ <coughs> คือในขั้นตอนที่เราเอ่อในขั้นตอนที่เราทำ Messaging เอ พี ไอ ที่เมื่อกี้นะครับ เอ่อมันจะมี Account ตัวหนึ่งเนี่ย add เข้ามาที่เราเนี่ยคนสร้างเนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นเพื่อนกันอัตโนมัติเนี่ยเนี่ย นะ พอเสร็จแล้วเราจะต้องพิมพ์คำว่า secret เนี่ยเข้าไปในอุ้ย พิมพ์คำว่า C R E T C R E T secret เข้าไปในช่องนี้นะครับ เอ่อตัว ไลน์ เนี่ยเขาจะตอบกลับ user ไอ ดี มานะครับนี่ให้เรา copy ตัวนี้มา อันนี้คือ ไอ ดี ของ แอดมินนะครับ ไอ ดี ของตัวเราเองนี่แหละนะครับ เพราะนั้น ถ้าเราจะให้ LINE Notify ส่ง Message หาแอดมินซึ่งก็คือเรา นะครับ ถ้าแอดมินเป็นคนอื่นก็ให้คนอื่น เอ่อ มานะครับ ให้คนอื่นทำอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ได้แล้ววางลอง test connection ดู ยิงป้าบ นี่นะครับ ถ้าระบบแจ้งมาว่า ตัว message send successfully เนี่ย นั่นหมายความว่า เวลามีออเดอร์ขึ้นมา เขาก็สามารถส่งหาเราได้แหละนะครับ แล้วก็ด้านล่างเราก็ติ๊ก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 ว่าจะเอาสถานะไหนบ้างร่างไม่เอานะ ไม่สำเร็จ คืนเงินยกเลิกอ่ะไม่รู้เอาเอาไปก่อนอ่านะครับ ก็คืออันสถานะพวกนี้ก็คือเป็นสถานะที่ เอ่อให้ระบบเนี่ยส่งแจ้งเตือน มาหาเรานะครับมาหาแอดมินนะครับ พอสถานะเปลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวก็จะส่ง message มาหาเองนะครับ ส่วนกลุ่มไลน์เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยไปทำนะครับ จากนั้นเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อืม คลิกปุ่มปุ๊บบันทึกปุ๊บอ่านะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะมีไอ้นี่ให้ด้วยนะเครดิต monthly credit นะครับวันณตอนนี้เราใช้ message ไปแล้วสอง message นะครับ ทีนี้ โอเคเราจะมาสเออเราจะมาสั่งออเดอร์ดูนะครับ มา ดูซิว่าเขาจะส่ง message หาเราจริงหรือเปล่านะครับ อ่า add เข้าไปดูตะกร้า โอ้ดำเนินการสั่งซื้อดูทำไมเนี่ย นะครับ เสร็จแล้วป้อนอะไร สั่งซื้อป้าย เออ อ่ะนะ ก็จะเห็นว่า ทำไมไม่ โนเด้งปรืดปกติมันจะเด้งปรืดขึ้นมานะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมกำลังอัดตัววิดีโอมั้งมันก็เลยไม่เด้งอ่านะครับ ก็ลักษณะของ notification เนี่ย ก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะบอก status ว่าเอ่อ status ของออเดอร์เป็นอะไรนะครับอ่านะสั่งซื้ออะไรมานะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าตัวระบบของเราเนี่ยใช้ติดตั้งตัว payment gateway เข้าไปนะครับ พอลูกค้าทำนู่นนี่นั่นจ่ายเงินเสร็จปึ้งนะครับออเดอร์เปลี่ยนเป็น processing ปึ้งนะครับ ก็จะมีตัว message เนี่ยส่งมาให้เราผ่านไลน์โอ้โอเคออเดอร์ตัวเนี้ยเขาสั่งซื้อนี่มานะ เราก็ไปจัดเตรียมของไปส่งเขานะครับอ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเออเรามาดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยค่อยว่ากันเอ่อกลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์เนี่ยไว้ใช้ไว้สำหรับแอดมินหลายๆคนนะแบบแบบตั้งกลุ่มขึ้นมาเออนะครับ สร้างกลุ่มขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้ส่ง message เข้าไปในกลุ่ม ไลน์เนี่ยนะครับ เข้าไปยังกลุ่ม ไลน์ เราก็ติ๊ก enable เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้กลุ่ม ไลน์ ไอ ดี เนี่ยได้มาจากไหนอ่านะครับ กลุ่ม ไลน์ ไอ ดี เนี่ยได้มาจากไหนนะครับ วิธีการก็อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ในกลุ่มใช่ไหมในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่มสิ่งแรกที่เราต้องมีก่อนก็คือกลุ่ม ไลน์ นะครับ เราก็สร้างกลุ่มขึ้นมาเลยนะ create กลุ่ม create group create group เขา create ยังไงเนี่ย create chat create group อ่ะสร้างยังไม่แอดใครอ่ะสร้างกลุ่มเฉยๆก่อนนะครับ มีคนเดียวไปก่อน พอจะได้ demo อันนี้กลุ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้วก็เราต้อง invite ตัว Messaging เอ พี ไอ เข้ามาซึ่งลูกพี่แกชื่อว่า Demo มาไหม อี เอ็ม โอ Demo Right เอ่อตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นตัวตัวใหญ่ทั้งหมดเนี่ยอ่านะครับ เชิญคุณ Demo เข้ามา invite ป้าบเข้ามา ทีนี้เนี่ย เอ่อพอ invite ปุ๊บ เอ่อ demo left the group ทันที ปัญหาของเขาก็คืออย่างนี้ ไปแก้ปัญหากันก่อน เอ่อไปที่ Line Developer นะครับ คือเขาไม่อนุญาตให้บอทของเราเนี่ยจอยเข้าไปในกลุ่ม ก็เลื่อนเลื่อนนะ ก็คือที่แท็บ Messaging เอ พี ไอ ตัวเนี้ย เลื่อนลงมา Allow bot to join group chat นี่แน่ มัน disable อยู่นะครับ ก็คลิก edit นะครับ เสร็จแล้ว Allow media allow group and multi person chat โอเค ติ๊กตัวนี้นะครับ นี่นี่ group and multi person เนี่ย chat ตัวนี้นะครับ คลิก allow ไป อ่านะครับ มันเซฟเลยแหละ อ่า ครับ เสร็จแล้วจากนั้นเอาใหม่นะครับ กลับมาที่ไลน์เราใหม่อีกทีหนึ่งมา เรียนเชิญคุณเดโมใหม่อีกทีนึงนะครับ โอ้ คลิกมับนี่ ติ๊กปึ๊บ invite ปั๊บ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอ่านะครับ ไม่เด้งออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วพอพอเรา invite ชัวคุณเดโมเข้ามาเนี่ย เขาจะแจ้งตัว Group ไอ ดี ให้เลยนะครับ โค้ดที่ผมเขียนไว้ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือพอ add group เข้ามาปุ๊บ เขาก็จะแจ้ง Group ไอ ดี ให้นะครับ พอได้ Group ไอ ดี มาแล้วเนี่ย ก็ Copy มานะครับ จากนั้นก็ ไปที่ตรงนี้นะครับ วางแมะเข้าไปนี่นะครับ Group Line ไอ ดี วางแมะเข้าไปปุ๊บ มีปุ่ม Test Connection ขึ้นมาอยากลองส่งดูไหมว่าส่งเข้าหากลุ่มได้ไหมเออลอง test ดูนะ โอเค Message sent successfully นะครับ ก็ลองไปดูในกลุ่มเนี่ยไหม This is a test message from Line Official Notification นะครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้นั่นหมายความว่ามันจะสามารถส่ง ส่งหากลุ่มได้แล้วนะครับ เราก็กดปุ่มบันทึกชัวร์เข้าไปนะครับ คือณตอนนี้นะครับก็ ตัว Line Notification ก็จะส่งไปหาทั้งแอดมินทั้ง ตัว Line Group นะครับ เมื่อกี้แอดมินเรา ทดสอบไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ ลองสั่งซื้อสักหนึ่งรายการ นะฮะ ดูซิ ส่งเข้าไปในกลุ่มหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ดูตะกร้าสินค้าเอา เอ่อสั่งซื้อเข้าไป กดปุ่มสั่งซื้อเข้าไป ภาพอ่านะครับไปดูในกลุ่มไลน์นี่เห็นไหมนะนี้ ในกลุ่มนะครับก็จะส่งออเดอร์มาให้เห็นไหมนะครับ เสร็จแล้ว เนี่ย demo นะครับเนื่องจากว่ามันส่งหาแอดมินด้วยนะครับก็ เนี่ยเขาก็จะส่งหาแอดมินถูกไหมอันนี้คือแอดมินแล้วก็ส่งหากลุ่มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า แอดมินอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วหรือถ้าต้องการประหยัด message นะครับก็ ไปติ๊กเอาตรงที่ส่งหาแอดมินออกไปก็ได้อืมนะครับหรือว่าส่งอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่อ่านะครับแบบกลุ่มเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยทีนี้ในใน กลุ่มของการส่งหาลูกค้าเนี่ย นะ ก็ ติ๊ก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 ไปนะครับอยากให้ ลูกค้าได้รับ สถานออเดอร์สถานะไหนก็ติ๊กติ๊กติ๊กนะครับอ่า ถ้าไม่ให้ ถ้าไม่ต้องการที่จะให้เขาได้รับก็ติ๊กออกติ๊กออกติ๊กออกทีนี้นะครับทีนี้ สำหรับลูกค้าเนี่ยเขาจะได้รับ message ยังไงนะครับ เอ่อเขาจะได้รับ message อย่างนี้นะครับ อืม ผม ออกจากระบบไปก่อนนะ สมมุติว่าผมเป็น กลับไปที่ demo site หน้าตัวอย่างสินค้าเดี๋ยวลองลองลองดู หยิบสินค้า ดู สั่งซื้อชำระเงิน เอ่อสำหรับลูกค้าเนี่ยนะครับ ต้องทำการล็อกอินนะครับตัว มันจะมีมันจะมีช่องที่จะให้ลูกค้าเนี่ย ทำการ Connect กับ ไลน์ Official ของเรานะครับก็คือ ให้ลูกค้าเนี่ย เป็นเพื่อนกับ ไลน์ Official นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็พิมพ์คำว่า Secret เขาก็จะได้ได้ได้ค่าตัวหนึ่งมามาป้อน ที่หน้าเว็บตัวนี้นะครับป้อนเสร็จแล้วก็ เอาอย่างนี้เดี๋ยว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 ทำให้ดูทำให้ดู เข้าสู่ระบบ Register ก่อนละกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าก็ไม่มีไอ้นี่นะ ลงทะเบียน ลงทะเบียน โอเค อ่ะ นะครับ ผมมี และ ไปไปไปหน้านี้ สั่งซื้อและชำระเงิน นี่เห็นไหม นะครับ ถ้าล็อกอินเนี่ย มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อวิธีการอนุญาตแจ้งเตือนสถานะใบสั่งซื้อผ่านทางไลน์นะครับ ก็เพิ่มเพื่อนนะครับ พิมพ์ทักว่า Secret จะได้รหัสลับมาแล้วก็ ป้อนรหัสลับในนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับ เสร็จแล้วพอสั่งซื้อเนี่ย ตัว ไลน์ เนี่ยเขาจะ เออเขาจะ ไม่ใช่ตัว ไลน์ ตัว ระบบของเราเนี่ยจะสามารถส่ง notification เนี่ยมาหาลูกค้าคนนี้ได้นะครับ ทีเนี้ย ประโยชน์ของมันเนี่ยก็จะมีอยู่สองช็อตเลยนะครับ นอกจากว่าเราสามารถที่จะส่ง notification หาลูกค้าแล้วนะ เนี่ย เราก็จะได้ เอ่อ ได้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 เพื่อนด้วย ได้อะไรอ่ะได้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้าจะต้องเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ Official อ่ะ เออถึงจะสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็ถึงจะสามารถใช้ notification ได้ ถึงจะสามารถรับ notification ได้อ่านะครับ เพราะนั้น เราก็มีฐานลูกค้าเพิ่มนะครับ ใน ไลน์ Official ของเรา เราอยากทำอะไรกับลูกค้าคนนี้อยากจะเสนอ เอ่ออะไร แคมเปญใหม่ๆ เออ ก็ทำไปนะครับ ทีนี้นะครับ ด้วยฟีเจอร์ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพากลับมาอีก ตรงนี้นิดนึงนะ เอ่อ หลังบ้านเนี่ยนะครับ มันจะมีบังคับเชื่อมต่อ ไลน์ Official นะครับ ถ้าติ๊กถูกตรงนี้นะ ถ้าติ๊กถูกตรงนี้นะ ลูกค้าทุกคนเนี่ยจะต้องทำจะต้องทำการเป็นเพื่อนกับ ไลน์ นะครับ แล้วก็ จะต้องทำการ เอ่อ เอ่อ ทำเนี้ยต้องป้อนรหัสลับป้อนอะไรเงี้ยนะครับ คือบังคับทำตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่า เราติ๊กถูกตรงนี้นะ ทีนี้ถ้าไม่ได้อยากบังคับนะครับ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ ลูกค้าจะทำตรงส่วนนี้ก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ก็ยังจะสามารถซื้อ ได้ปกติอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะ ผมป้อนไปนะ อ่ะตึ๊บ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 ผมสั่งซื้ออ่ะ ปึ๊บ เอ๊ นะครับสั่งซื้อทีนี้ ทีนี้ ลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือว่า สั่งซื้อปุ๊บดูตะกร้าสินค้าปั๊บ สั่งซื้อปุ๊บ คลิกปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนซึ่ง ผมอะผมก็เพิ่มไปแล้วถูกไหม เออ เพราะว่าผมเพิ่มตัวนี้ไปแล้วนะครับ พอเพิ่มเพื่อน ยังไงต่อเพิ่มเพื่อนแล้ว ก็ เพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์คำว่า secret secret เหมือนกับแอดมินเลยนะครับ Enter ปั๊บ ได้ไอ้นี่รหัสนี้มาปุ๊บ เราก็เอาไปใส่ตรงนี้ปั๊บนะครับเสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกปุ๊บ นี่นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์นี้เกิดขึ้นมานะครับว่า ไอ้ Account ตัวนี้นะครับทำการเชื่อมต่อกับ Line Notification แล้วนะครับทีนี้ในทุกๆครั้งที่ Account เนี่ยทำการสั่งซื้อรายการสินค้าใหม่นะครับก็จะได้รับ Notification เสมอแหละนะครับอืม แต่อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะนะครับจะให้ส่ง แบบไหนนะครับ แต่โดยปกติแล้วก็จะส่งอยู่สองอันนี้นะครับก็คือรอการชำระเงินนะครับ เอ่อมันจะขึ้นไปแจ้งลูกค้าทันทีเมื่อลูกค้าทำการสั่งซื้อนะครับก็รอการชำระเงิน แล้วก็ แล้วก็กำลังดำเนินการนะครับกำลังดำเนินการเนี่ยลูกค้าจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ย การจ่ายเงินของเขาสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็จัดส่งแล้วเนี่ย ก็ ถ้าเรามีการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนสถานะของออเดอร์เป็นจัดส่งแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะได้รับ noti แจ้งว่าสินค้าเนี่ยนะครับได้ทำการส่งออกไปจากคลังแล้วนะครับก็ปกติแล้วก็จะเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ ก็แล้วแต่เลือกดูนะคืนเงิน ก็ ดีนะไม่สำเร็จหนึ่งแล้วแต่นะครับมันก็จะ ตามตามตาม ความสะดวกนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัว ตัวตัวตัว ไลน์แจ้งเตือน ผ่าน ไลน์ Official นะครับ ตัว Monthly Credit เนี่ยก็จะจะแจ้งเรานะครับว่า เอ่อเครดิต ในเดือนนี้ของเราเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับถ้าเราใช้ Account ที่มันเป็นเสียตังค์โอ้ไม่เสร็จมันก็ตามที่ ตามที่เราเสียตังค์แหละนะครับแล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่ก็คือตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ครอบคลุมครบถ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคนที่ซื้อปลั๊กอินตัวนี้ ไปนะครับ ก็ เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ทำตามกุ๊กกุ๊กกุ๊กโอ้ ครับผม ง่ายๆ สบายสบายครับ สำหรับการแจ้งเตือน ผ่าน ไลน์นะครับ